เพิ่งมีที่ทั่วหน่ะ
มีบ่ ตัดเอาเลยเลยนะ เดี๋ยวห่างกันยังอีกเพียงเนาะ
จะมาบินมาใส่ใบหูคนนี้ลัดจะมาอยู่ตั้งปีในปีหลัง
โอเค โอเค โอเค
เงียบมาไก่เนี่ยหน่อยแม่อันนี้มันสิครบนี่ หมด เออ ว่าหมดให้นี่จะเบิ่งหมดนี่ แม่มันนี่ อุ้ย อือ ฮึ อันอีกอันหนึ่งเอ้า
เอาโหลด3อันเอา3อัน4อัน
มันเอาลายจะแผล
คนละอัน
เดี๋ยวจะเข้าไปไงมันควบมา
นี่หน่อย อันนี้ก็คือหัวหมูให้เนาะบ้านเฮาเอิ้นพี่น้องนี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีกับกายสบายดีเด้อพี่น้องคำแสงบ้านนาน้องรัดสายกิน
อุ้ยแหลกคักเนาะมัน มื้อนี้ก็พากันมาออกตามล่าหาอาหารป่าพี่น้อง
มาหาห้างเผิงพี่น้องเนาะเฮาก็เห็นไว้แล้วเนาะห้างเผิงอยู่นี่นี่เนาะพี่น้องก็คือสิพากันมา เอาห้างเผิงว่าซั่นซะเอาห้างเผิงเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเพราะว่า
แม่น
ตอนนี้ยังหาหัวมดอยู่เนาะ ก็คือเฮาสิใส่หัวมด อันนี้ หัวมดให้เนาะอันนี้คือหัวมดให้ ห้างมดให้หัวมดให้เนาะ
อย่ามาพี่
สิใส่ตัวนี้เนาะจุดไฟใส่ควันไฟจากนี่เนาะ
ห่าน ขอบอกแต่อย่าสิไป
ควันไฟจากหัวมดให้นี่ไล่ ฮะไล่ผึ่งเนาะไล่ผึ่งให้มันแตกออกจากห้างเนาะ
อยู่นี่ เอายังสิย่างกลับไป
แล้วเฮาจังเอาห้างมันได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือหัวมดให้ที่เฮาสิเอาในมื้อนี้เนาะ
โอ้
อันนี้หัวที่สองพี่น้อง
เหาะมันติ อุ้ย
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย
เอาเข้าห้องเอาเข้าห้อง
พี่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 
มันห่อนแดด
ไป
มาพร้อม
ต่อไปสองอัน
เอาอีก
ใช่
หาหัว
แต่ก็พี่ดามา
เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ มากับน้องรัดแล้วก็ ป้าเพิ่นเนาะแล้วก็ลุงเพิ่นแล้วก็หลานน้อยพี่น้อง
เอาหางจุยๆเห็นบ่ อันนี้หน่อย จาก
เอาอีกจุยก็เอาไป
ให้หมดมันออกเบิดก่อนบ่
อุ้ย มันสิออก
เอาไปตากแลดเฮ้ย
ไปพี่น้องบ่ซักษาเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำการ ติดไผ่เนาะติดไผ่ใส่หัวมันให้แล้วก็ ไปเบิ่งห้างเผิงเนาะว่าอยู่จังไดอยู่ไดเพราะว่าพี่อ้ายเป็นคนเห็นเนาะลุงเป็นคนเห็น แล้วไปเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจังไดพี่น้องว่าเป็นหัวหรือบ่เป็นเนาะ ว่าสิได้น้ำหัวน้ำของเผิง
สิได้น้ำเสือบ่น้ำผึ้งหวานบ่น้ำผึ้งจากธรรมศาสตร์เลยพี่น้อง
นี่น้ำจากธรรมชาติเลยเด้อพี่น้อง เออหัวเผิงธรรมชาติ
ที่เป็นตะดุด
เห็นบ่พี่น้องน้ำดำ น้ำดำนี่ก็คือห้างเพิงเนาะ ตอนนี้คำแซงบ่กล้าเข้าใกล้เนาะตามมันก่อนพี่น้องเห็นบ่ ดำดำเหลืองๆก็คือห้างเพิงพี่น้อง รังผึ้งรังผึ้ง อยู่ต่ำๆพี่น้องเนาะอยู่ต่ำๆเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นไปได ตอนนี้ก็ พื้นที่ก็บ่สูงปานใดเนาะบ่สูงปานใดพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้ก็ยังจุด หัวหมุนให้เนาะสิจุดหัวหมุนให้ เป็นอันนั้นก่อนเนาะเป็นควันก่อนเนาะแล้วจะมาอูดเอาเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งไป ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเพราะว่าบ่เคยเอาห้างเผิงนะพี่น้องเอื่อยสิพาเอาเนาะ
ออกนี่จะหน่อยเป่าควันใส่นี่มันก็แตกทึนๆออก
ตอนนี้ก็ทำการ จูดหัวหมุนให้เนาะ จูดให้แม่มันออกก่อนพี่น้อง มันได้มา3หัว เดี๋ยว เอื่อยเอาตัวนี้น้องรัดเอาตัวนี้ เอาตามคนเนาะ เดี๋ยวคำแซงเอาตัวใหญ่เอง
จ้า เอาเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ถือเขาไปจังซี่เลยบ่
เออเป่า
เออเป่าให้ควันออก
เอ อเป่าให้ควันมันออก
ให้ควันไผ่ตัวนี้ให้ควันหัวหมดนี่ให้ควันมันปลิวไปใส่ห้างเพิงนั้น
มันก็บินออกแหละ
ให้เพิงนั้นบินออก
ก็สิเป็นไว้ก่อนให้ได้สันเด้อ พี่น้องสามแม่งอันนี้ออกเบิดที่เขาถือไปมันจะครบเขาได้เติบแล้ว
ยัง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเราก็สิทำการอันจูดเผาก่อนนะพี่น้อง
ต้องติดหมด3หัวเนาะหมดหัวมันให้มัน3หัว
เป่าใส่กัน
จุใส่กัน
จุนี่ง่ายอยู่ดอก
มันสิบ่ไหม้ๆตรงเราจับบ่ดะ
บ่ไหม้ดอก แม่นสิให้มันลุก
เบิ่งปีกายเอาน้ำมันอันนั้น จุ่มงิ้ว
น่ะเอาต่อ
บ่
อันนี้เพิ่ง
เออคนละอันเนาะเออ
อ่ะ เจ้าก็ได้
ตอมันอยู่ในห้างแบบนี้เนาะลืมไป ตอนเป็นห้างจั่งซี้ ไอ้เฟิงมันเป็น
ตัวนี้คือติดไหวเถอะวะแน่มึงคือว่าตัวเปียกๆ ฮะติดแล้วเถา
บ่บอกเขาติด
โอ้ย
โอ้ย นี่พี่น้องมันก็จะกวนแบบนี้ ถ้าก็เป่ายางไปเลยบ่
มาแล้วไปหอดมันไปแล้วจึงเป่ามัน
เออ
ติดแล้วพี่น้องหัวหนึ่ง หัวตัวนี้ก็ติดเลยแหละ
มันบ่บินตอดเฮาบ่ซะ
ปาก
เนาะ
บ่
เวลามันมาจับมันอย่าสุเอามือปัดเด้อ นี่บ่
จับโล
เฮ็ดแนวใด
ปะให้มันจับ จับกระซังมันแล้วมันก็บินไป
เฮาติ้งได้
ติ้งได้ย่างได้
เปลี่ยนเพิ่งนะปะ
ไปยืนนำพ่อลูกอยู่วันนี้เหรอ
เปลี่ยนเพิ่งนะปะ
เออขันยานแล้วไปอยู่น้ำพะลุง
ครั้งแรก
มา
เบิ่งอย่าหน่อย
ติดแล้วบอกเขาอีลาก็ได้
เว้ย กะถึง
ไปพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าติดไปทีเรียบร้อยเนาะ คนละหัวคนละหัวพี่น้อง นี่น้องรัดก็หัวหน่อยเนาะ
พอขึ้นมาว่าบริติดนะเพิ่งกะ
โอ้ยคือบ่มีควัน
เป่าเบิ้ง
เอาแห้งเด้อ
มันลุกกะวี่มัน
บ่ให้มันลุกบ่
ให้มันควันมันลุกมันลุกมันก็บ่ควัน
ไป
ใช้หมอดเบิด
ถือว่าทำการ ติดไผ่เป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเข้าไปเลยเนาะเข้าไปเอาเพิงเลยเนาะ
มันหมอดแล้วนี่
หมอดสบาย ไปพี่น้องลุย นี่พี่น้องเห็นบ่ อยู่ในนั่นคือห้างเพิงเนาะ
อู้แม่เรื่องกันแต้มเลย
ถือว่า บ่สูงปานใดเนาะมันยังต่ำอยู่
ขาก็บ่ได้อามาได้นี่ อ๋อพี่โทษเข้ามาเลยน้องหลัดเข้ามาไป
ปิดล่างมานี่ให้ควันมันถือเจ้าของ
มาไปไหวแต่ถามห่างแล้ว
ฮะ
ห่างเลย
นางลงนางลัดมาถอยมา
ห่างเบิดแล้ว
หัวหนามเด้
เออ โอ้ เห็นสาธุ
หัวหนามเด้ ยังบ่
แล้วมันบ่ออกจากหัวหนามอ่ะ
ลูกกระเป๋ามันเนาะ
ควันบ่ได้ไล่ของก่อนเถาเป่าแล้วแม่เจ้า เป่าแน่เอ้ยเจ้า เบิ่งมันสิเข้าคืนหมดแล้วนี่เอาจะเอาตัวนี้มาตัวนี้ ที่ปาก
เอาสิเป่าให้นี่
นะยับมาไกลๆเลยนะเท้า วางที่ มันบ่ได้มีแต่หัวหนามัน
นางลงลัด
นั่งลง
นางลงปินนาไว้ผิดที่เลย ให้คนมันถึงจะคล้องนำ
เพิ่มอยู่ที่หัวหน้า
นี่บ่ ตัดเอาเลยแล้วนะ เดี๋ยวห่างกันยังอีกเพียงเนาะ
มาบินมาใส่ใบหูคนนี้ลัดจะมาอยู่ตั้งปีในปีหลัง ต้องคอยเลย ว่ามันมาห้าหู ที่ได้หู โอ้ยบ่ได้ได้แม่ยัง
เฮีย
บ่มีหนทางหน้า
ยื้อ
แล้ว น้ำแหนมก็บ่มีห้างแห้งก็บ่มี
ไป
ห่างมีได้อยู่หน่อยหนึ่ง
บ่มีหยังเลย บ่ มันห่า อ่ะเอาหมอเพื่อหมอ โอ้น้องหลัดเก่งเนาะ
นี่เนาะ
เก่งเด้อน้องหลัดเอาเผิก เนี่ยพี่น้องได้แหละ
อืม
เห็นบ่ อ่ะ
มีอะไรอยู่จักหน่อย
มีหน่อยเดียว
มีห้างอีกหน่อยไปไปออก
ออก
เอาคุณไปจับเพื่อนมา
มันมีหนังบ่มันบ่ได้มีหันหนัง
บอก
ไม่ใช่อีกมันอยู่ห้างเปิดมันมีอีก
ไปซะ
ไปเลยบ่มื้อนี้
ได้มาเลยเนาะ
ในหานมันก็อันนั้นแห้งมันห่างไปแห้ง หนังปอปอม
ถือว่าได้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนี่น้ำน้องรัด เห็นบ่แต่ว่าบ่มีหัวหน้ามันห่างเบิดเนาะหัวหน้าบ่มีแล้วก็
หาง
ลูกมันก็ได้น้อยเดียวเนาะพี่น้อง
ไป
มันได้หลูกมันตัวมันอัด
นี่ตัวมันอัดลูกมันเลย
เออ แม่มันยังบินมานำ
ไล่ก่อนถือก่อนหัวมันให้
เฮ้จะไม่ให้คนที่ให้จ้ะ
เอามา
กูบ่ได้น้ำพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยัง
ว่าสิกินน้ำ
เออแม่มันล่วงอะไรล่ะ
อยู่สบายได้แม่มันยังอยู่นี่ไปที่เขาคม
โอ้ยตัวข้ามมึงใหญ่ได้หนามมัน แล้ว เอ้ยห่างเบิดแล้วเพิ่ง
<laughs> เอาไปต้มมันอะไรนี่
เนาะ
ให้แม่ต้มเอาอันนั้นมัน
ต้มเอาเทียน ว่าสิเฮ็ดแบบเยิ้มๆ
ไงกระดานนักกงใหม่ว่ามันจะเบา
ลุงแม่เห็นเมืองเทิงซะ
เห็นมึงเศร้าแน่ขอย่างเขาแนมงอกไป
ใช่แม่มัน
นี่ดิ
นี่
น่ะแม่อ่อนมัน
ตู้ขนาด ตู้แม่ นั่นป่าเฮ็ดยังห่างเบิดล่ะ
ตัวนี้
แล้วก็สิบ่
ทางลงอะนะ
แบบ เห็นในคลิปเขาละกัดกินนะ
นี่หัวหนามหน่อยดีๆเลย
เออนี่กระบวนที่ถือนี่ว่ะ
นี่ได้เขตหัวหน้ำ มาบ่เบิ่ง
หนักอันนั้นเหมือนแล้ว
คอยอันนั้นเบิ่ง
สิม
บ่มีนะ
บ่มี
ชื่อว่าน้องรัดเก่งเนาะ
พอกินไม่ได้เบา
จะกินอีก
เฮ้อ
บ้า
ควรไฟถือโพนี่เบิดอ่ะ
เนาะ ทางใหญ่
เออบ่ทันได้เข้าไปสะ
เฮาบ่ทันได้เข้าจ้ะ นึกว่ามันสิไปมันห่างยังแต่พวกนี้
มันสิไปแล้วมันรอหน่อยเดียวนี่
โอ้ดีๆดูมันเสียออก
ไปอย่าบังโทรศัพท์เบา
นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ก็คืออันพวกลูกมันเนาะนี่จูนยังอัดนี่นะพี่น้องมานี่
เบิ่งไว้สิ
ลูกมันอยู่นี่มันไปเบิดแล้วเนาะเป็นแม่เบิดเลยพี่น้องยังแต่พวกนี้เนาะพี่น้อง
เสียให้เบิ่งพี่น้องอู้จะเป็นนั่งนอเลย
ยังมันนี่ อันนี้คือนางมัน
ว่านแท้นะ
การเฮามาท่านกับท่านนางมันนี่ก็ได้ไล่หัวก็กินแสบพี่น้องเนาะ
อันนี้หน่อย
เดี๋ยวมันตอด
บ่เอาตะเกียวเขาพอดีเนาะแม่
มันตายแล้ว
เออ
มันสุกแล้ว
กินหรือเปล่า
เออ น้ำ
มวมมวมมวม
ใส่ปาก
อ้าม
แฉบเว้ย
แห้งขี้ดื้อแห้งกินต่อกินแต้น
<laughs> ยังมึน
แห้งมึน
ตัวว่าคือว่ามันแดงคือเนี่ย
โอ้พี่น้องเนาะ
คือหมอตื้อให้ผักเลย
แม่ว่าสู้หรือ
แม่มันบินเข้ามาใส่ข้อข่อยปัดออกพี่น้องบ่แม่นปัดเห็นนั่นนี่
บ้าน บ้านนั้นบอกเฮาอย่าสิปัดใดปะเซยวะ
แบบกระดูกเสือเอาให้มันบินออกมัน
มาซิเบิ่ง
เราบังโทรศัพท์ ไปยังเถอะ
พี่ซาบาทอันนี้บ่เพจ
โอ้ยเราอยู่ในป่าก็สิเบิ่งโทรศัพท์ไปเมื่อบัดนี้สำเร็จ
สำเร็จเสร็จสิ้นถือว่า
โอ้ย
เอา
สำเร็จประมาณ 30% นะ <laughs> เพราะว่ามันห่างไว้เบิดพี่น้อง
ในจินตนาการคิดว่า
เดี๋ยวสิเมื่อนำบ่าวเพชรไปโลด
สิได้กัดแบบ กินน้ำจังซี่นะคือในคลิปเขาหั่นนะพี่น้องสุดท้ายมันได้ ไหลห่างหา
บ้านนี้มันเบิ่งเรื่องหามันบ่ห่างเนาะ
เออ
แม่เดินหาก็เดินหา
บ่มีอีกบ่บัดนี้เบิดเนาะ
บ่เห็น
ถือว่าเบิดซำนี้พี่น้องไปเฮาก็สิได้เดินทางกลับเพราะว่าบ่มีบ่อนสิไปเอาอีกเนาะบ่เห็นเนาะถ้าเห็นบ่อนใดก็สิไปเอาอีกพี่น้อง ไปพี่น้องตอนนี้เดินทางกลับเนาะ กลับ ใครเห็นห้างใดห้างอยู่ไสก็โทรบอกแจ้งด่วนเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้สิไปหารอห้างเพิง
<laughs> อยู่ไทยเป็นสัตว์คุ้มครองอยู่บ่พี่น้อง <laughs> ใช่
เฮาบ่ได้ขาสิเป็นได
บอกเขาแค่เอาห้างซื่อๆผิดกฎหมายอยู่บอกอยู่ไทยเอาห้าง
มัน น่าจะผิดอยู่ดอกเพราะว่ามันสิอิหยังเพิ่นนะ ให้สืบบ่ให้เอานะมันสูญพันธุ์ไปเนาะ ไปพี่น้องเดินทางกลับ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำแสงน้องรัตน์คือเก่าเด้อพี่น้อง และกายย่าน้อย บ๊ายบายย่าน้อย
บ๊ายบายนะย่าน้อย
บ๊ายบายพี่น้อง อย่ามันตอด มันย่าน้อย มาแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนฮอดซานเบิ่งนี่ อันนี้ก็คือนางเนาะ นางอ่อนแม่อ่อนมันพี่น้อง มันสิ
มันสิไปเบิด
มันสิไปเป็นแม่เบิดเลย
ดีแต่เอาทัน เอาบ่ทันนะ ฮังบักใหญ่ได้ส่ำนี่
อันนี้ได้น้อยเดียวได้นี่พี่น้อง ยังอีกข้างนี้เนาะ เออ มันตอดมือมันแม่ มีแม่แก่ๆ ตอดมือมันแม่
ไห้แล้วเพิ่น ไห้งากๆ แล้วเพิ่น
เอามันมันเพิ่ง ไอ้มันตอด
นี่คือตัวอ่อนของผึ้งเนาะ ตัวอ่อนของผึ้ง เลขสิออกผึ้งบ่จัก มื้อนี้บ่จัก นั่นน่ะเอ้ย
ปกติในนี้มันสิมีหนามมันหวาน
เออ แล้วมันหาง มันหาง
มันหางไม่ได้ลอย
นี่พี่น้อง เห็นปะ ตัวอ่อนมัน
นี่เอาไปเฮ็ดเทียน
ระวังเด้อย่าหนอ
เฮ็ดอะไรกินนี่ คั่วบ่
คั่ว
คั่วพี่น้อง
คั่ว คั่วหรือเปล่า คั่ว คั่ว
คั่ว
คั่ว
คั่วบ่
คั่ว แต่ว่าไม่ทราบถึงจะแม่นนี่นี่ บอก
อันนี้น้ำมันมัน
ตื่นกับไปย่องไปหาเห็ด